สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูนี่ครับ วันนี้ผมจะ นำดิน ใช้คำว่าดินเหรอ วัสดุปลูกบอนสีครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับนี่ผมมาให้ดูก่อนนะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วคือยังไงคืองี้ครับเวลาเรารื้อเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะครับ คืองี้ บางทีเนี่ยด้วยความที่ว่าดินมันแน่นเนี่ยครับแล้วก็ ความพุนความเยอะของใบก้ามปูเนี่ย เรียกว่ามันเสื่อมสภาพแล้วครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย ในกระมังเนี่ยนะครับ นี่อันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะนี่ ด้วยความที่มันเยอะมากครับคือผมรื้อเปลี่ยนวัสดุปลูกนะฮะ ผมขออนุญาตไม่ใช้คำว่าดินนะฮะเพราะว่าในส่วนผมหลักๆผมใช้ใบก้ามปูนะฮะ นี่แต่พอนานๆไปครับมันก็มีความเรียกว่ามันย่อยสลายครับ มันก็แน่นจนเหมือนเกือบเหมือนดินเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังเข้ามานะครับ นี่วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูครับว่าวัสดุปลูกบอนสีของเก่านะครับใช้คำว่าของเก่าที่เราไม่สามารถนำไปใช้ปลูกบอนสีได้แล้วเนี่ยผมมาทำยังไงเขานะครับ นี่ครับด้วยความที่ว่า ผมเอามาตากแดดครับให้มีความชื้นพอประมาณนะฮะ นี่ แล้วก็บางทีผมก็เอาไปย่อยเอาไปบดเลยครับบังเอิญว่าผมซื้อเครื่องโม่มาครับนี่ ผมก็เลยเอาโม่ซะเลยนะฮะ นี่ครับ พอผมโม่น่ะนี่ผมได้แบบนี้ครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ควรเอามาปลูกบอนสีนะครับแต่ถามว่าเอาไปปลูกอย่างอื่นเนี่ยได้ดีเลยนะครับดูดิฮะ ความยุ่ยของเราเขาบอกว่าพอดีพอดีเลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับเนี่ย มีส่วนผสมของใบก้ามปูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เรียกว่าใบก้ามปูที่มันย่อยสลายเนี่ยเป็นดินเลยนะฮะ นี่ประโยชน์นะฮะนี่ฮะ โอ้ยผมลืมใส่ไมค์ได้ยินไหมไม่รู้ <laughs> นี่ครับ ได้ยินไหมครับทุกท่านได้ยินเสียงผมไหมฮะ นี่ผมเอามาปลูก อะไรนะผักสวนครัวครับนี่ เมื่อวานผมก็ได้เพาะแล้วไหนออฟให้ทุกท่านได้ดูดีว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
นี่ฮะหยิบมาดู
มีพวกคะน้ามีอันนี้ค่ะ อันนี้ปลูกผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งไหน
อันนี้ผักบุ้งนะคะ
ทุกท่าน
เม็ดฝังไว้แล้วนะคะ เนี่ยเม็ดอย่างเงี้ยค่ะสีน้ำตาลน้ำตาล
ชี้ เดี๋ยวนะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับเห็นไหมครับดูวัสดุปลูกของผมนะฮะนี่มีความเบาครับแล้วก็เป็นเนื้อดินด้วยแล้วก็ผสมกับใบก้ามปูด้วยนะครับเนี่ยจะชัดเจนเลย
เนี่ยค่ะ
นี่ นี่คือส่วนหนึ่งฮะ ของผักสวนครัวนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะให้ลูกๆปลูกเย็นนี้นะฮะหลังจากเลิกเรียน แต่มาเอ้ยมันงอกละ นี่ อันนี้แช่ไว้กี่วันแล้วนะกี่คืนละ
คือหนึ่งค่ะหนึ่งวันฮะหนึ่งวัน
1 วันนะ สวัสดีครับทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับพอดีวันนี้ผมจะมาแบ่งปันครับ เทคนิคดีๆนะฮะง่ายๆเลยนะครับ คืออย่างนี้ เดี๋ยวผมเรียบเรียงยังไงดี <laughs> เอางี้ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อน ต้องบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยว แหมเราก็ไล่เปลี่ยนไปสักเกือบหมดแล้วด้วย เดี๋ยวนะหาก่อนครับ หาก่อนจริงๆผมยกตัวอย่างอย่างนี้คือผม พาไปดูของจริงเลยดีกว่าสักครู่นะครับทุกท่าน สักครู่นะฮะ นี่ของผมอย่างนี้ก็ได้นี่ผมเพิ่งหยิบออกจากในตู้ อย่างเงี้ยทุกท่านดูวัสดุปลูกของผมนะฮะ วัสดุปลูกอย่างเงี้ยถือว่าคุณภาพกำลังดีอยู่นะครับเพราะว่าผมใช้ใบก้ามปูล้วนนะครับแต่ทีเนี้ยพอนานๆไปนะครับ พวกนี้มันจะหมดสภาพโหแต่ก็นานเลยครับถ้าเกิดเราไม่มีตัว ไส้เดือนหรือตัวแมลงในดินมากนะครับดินเขาจะอยู่ในวัสดุปลูกเนี่ยจะอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยค่อนข้างนานมากๆทีนี้เมื่อเราต้องการเปลี่ยนกระถางใช่ไหมครับเราก็อาจจะรื้อวัสดุปลูกเก่าเนี่ยออกด้วยก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดเราเจอตัวไส้เดือนเยอะจนเกินไปหรือตะเข็บตะขาบเนี่ยเยอะเกินไปเนี่ยเราก็รื้อออกได้นะครับนี่ อากาศดีไหมเมืองกาญจน์ต้องใช้คำว่าขมุกขมัวครับพี่ ฝุ่นฮะฝุ่น PM นี่นี่ที่ผมเคยพูดไปนะฮะว่า ใบเหี่ยวใบแห้งเราดึงออกได้นะฮะเห็นไหมฮะกาบใบขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยกระตุ้นการเติบโตของเขี้ยวและหน่อรอบๆโคนต้นได้ดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องวัสดุใบก้ามปูก่อนนะฮะนี่ของผมมาพอรื้อเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ส่วนหนึ่งผมก็เอามาเปลี่ยนต้นกวักมรกตแบบนี้เลย ผมถอยให้ดูนะครับกอใหญ่ยักษ์เลย อย่างเงี้ยครับ นี่ แล้วมาเปลี่ยนในกวักมรกตแคะ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยผมไม่ได้ไปเข้าเครื่องโม่ไงฮะพอดีเครื่องโม่ใบเพิ่งซื้อมานะครับ นี่ก็เลย ปลูกอย่างนั้นไปก่อนแต่ได้เหมือนกันนะครับวัสดุเก่าเนี่ยไม่ควรเอามาปลูกบอนสีแล้วนะครับต้องบอกแบบนี้นะครับ นี่ มาปลูกแบบนี้แทนฮะ ปลูกผักแทนเลย นี่แต่ออฟยกมาดิยกมาดูหนึ่งกล่องดิ
เอาอันนี้อ่ะ พริก
นี่อ่ะ นี่ฮะ ผักสวนครัว